ที่นี่ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม ท่านทำได้ ถ้าท่านเชื่อว่าท่านสามารถทำได้ สวัสดีครับ ท่านที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอปรัชญาชีวิตขององค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้า วันนี้นะครับนะผมจะมานำนะครับก่อนอื่นนะครับนะจะนำไหว้พระก่อนนะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ก่อนอื่นผมที่จะนำเสนอเกี่ยวกับปรัชญาชีวิตของพระพุทธเจ้านะครับ ก็อยากจะทำความเข้าใจก่อนว่า ว่าพระพุทธเจ้านั้นได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บอย่างไรนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้มีในเรื่องของวิกฤตนะครับ นั่นก็คือการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับนาที่กำลังระบาดกันอยู่ทั่วโลก อาจจะเป็นรอบที่หนึ่งรอบที่สอง ปัจจุบันนี้ประเทศไทยนะก็จะเกิดนะครับไม่แตกต่างจากที่ประเทศอื่นๆเขาแต่ประเทศไทยโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับนะที่ผู้บริหารนะครับเช่นนายกรัฐมนตรีหรือฝ่ายคณะแพทย์นะครับได้ทำการควบคุมโรคได้ดีที่สุดอันนี้ผมขอนะครับนะให้กำลังใจนะครับสำหรับผู้ที่ควบคุมโรคนะครับทำให้พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งนั้นมีความมั่นใจเกิดขึ้นนะครับในเมื่อทางรัฐบาลเนี่ยควบคุมโรคได้นะครับได้รับการยกย่องจากนานาอารยประเทศว่าประเทศไทยควบคุมโรคได้อยู่ในระดับนะหนึ่งในสี่ของโลกนะครับนั่นก็ถือว่ามีความสำเร็จพอสมควรนะครับดังนั้นในวันนี้ผมก็จะมานำนะครับสวดโภชนังคปริตนะครับซึ่งเป็นคำสวดขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะที่ได้สวดนะครับให้กับพระที่ป่วยใน ในสมัยที่พระพุทธเจ้า นะครับ บวชอยู่นะครับหรือเผยแพร่พุทธศาสนาอยู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า โภชนังคปริตนั้น กล่าวไว้ว่าอย่างไรนะครับ มีดังนี้ครับนะการจะสวด โภชนังคปริตให้เกิดเป็นพุทธฤทธิ์รักษาโรค ควรทำความเข้าใจก่อนว่า โรคคืออะไร และการสวดมนต์ช่วยให้หาย จากโรคอย่างไรนะครับ คำว่าโรคแปลว่าความเจ็บไข้ หรือความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บเป็นสิ่งหนึ่ง ที่กล่าวได้ว่า เป็นสมบัติ ติดตัวมนุษย์ตั้งแต่เกิด มีดังนี้ครับ ดังมีหลักธรรมบทหนึ่งชื่อว่า อภินหะปัญจปัญจเวกขณะแปลว่า ธรรมที่ทรงแนะนำให้พิจารณาอยู่เป็นประจำในบทนี้มีข้อหนึ่งพูดถึงเรื่อง ความเจ็บป่วยว่า พยาธิธัมโม มหิพยาธิง อานะตีโตแปลว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะร่วงพ้นเจ็บไข้ไปไม่ได้ฉะนั้น จงอย่าตกใจ กลัวโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเลย คนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เบียดเบียน จึงเป็นคนที่มีโชควาสนา อย่างที่สุด ดังพระพุทธดำรัสตรัสที่ตรัสไว้ใน พระสุตตพระสุตตันตปิฎก คุทระเอ่อคุทธกนิกาย คาถาธรรมบทว่าอโรคยาปรมาลาภาแปลว่า ความไม่มีโรค เป็นลาภอย่างยิ่ง โรคเมื่อแยกโดยประเภทแล้วมีอยู่สองชนิด ได้แก่ โรค ทางกายคือความเจ็บ ป่วยต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้ง ภายในและภายนอก กายเรา โรคทางใจ คืออาการที่จิตใจเกิดความแปรปรวน ไปตามอำนาจกิเลส ดังมีหลักฐานในคัมภีร์ พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกนิบาต โลกสูตรว่า คนไม่มีโรคทางกายตั้งแต่มีอายุหนึ่งปีจนถึงหนึ่งร้อยปี ยังพอหาได้ แต่คนที่มีโรคทางใจ แม้เพียงคู่เดียวหาได้ยาก เว้นแต่ท่านผู้หมดกิเลสคือพระอรหันต์ โรคทางกายอาจเกิดขึ้นได้ ด้วยสมมุติฐานแปดประการ ดังหลักฐานในคัมภีร์ พระ สุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย สลายตนวรรค ศิวกสูตรว่า อาพาธ คือเจ็บป่วยอย่าง เอ่อ คือความเจ็บป่วยบางอย่าง อาจมีสาเหตุมาจาก หนึ่ง ดีเป็นเหตุ สอง มีเสมหะเป็นเหตุ สาม มีลมเป็นเหตุ สี่ มีทั้งดีลมและเสมหะเป็นเหตุ ห้า ฤดูกาลเปลี่ยน หก รักษาสุขภาพไม่สม่ำเสมอ เจ็ด ถูกทำร้าย แปด ผลกรรม การเจ็บป่วยที่เกิด จากสมมุติฐานเจ็ดประการแรก อาจป้องกันและรักษาให้หายได้โดยยา ด้วยยา แต่ ที่มีสาเหตุจาก กรรมเก่า ตามสมมติฐาน สุดท้าย ไม่อาจป้องกันหรือรักษาได้ ด้วยยาอย่างเดียว ต้องอาศัยการรักษาทางใจ ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ และการ ทำสมาธิภาวนา เข้าช่วย อีกทางหนึ่ง โรคทางใจมีสมมุติฐานจากกิเลส คือความโลภโกรธหลง เมื่อกิเลสสามตัวนี้เกิดขึ้น ทำให้ผู้นั้นมีความ ตรึกนึกคิด ไปทางชั่ว ทั้งสิ้นภาษาพระเรียกว่า อกุศลกรรมวิตก เช่น มีความโลภเกิดขึ้น ก็นึกคิดอยากได้ มาเป็นของตน มีความโกรธเกิดขึ้นก็นึกคิดจองล้างจองผลาญ มีความหลงเกิดขึ้นก็นึกคิดไปในทางเบียดเบียนผู้อื่น เป็นต้น เนื่องจากกายกับใจ มีความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่น ความเจ็บป่วยทางกายถ้าใจตกหรือใจเสีย ที่ป่วยน้อยก็ป่วยมาก ที่ป่วยมากก็ทรุดหนัก ลงไปอีก หรือโรคทางใจบางอย่างก็ส่งผลให้เกิดโรคทางกาย ได้โดยตรงเช่น ความวิตกกังวล หรือความเครียดมากๆ ก็ทำให้ปวดหัว หน้ามืดตาลาย หรือเป็นโรคกระเพาะได้ มีเรื่องแปลกแต่ก็แต่จริง คนป่วยส่วนใหญ่ ยอมกินยาตามแพทย์สั่ง และคนป่วยส่วนใหญ่อีกเช่นกัน ไม่ยอมสวดมนต์อย่างศรัทธาแรงกล้า แม้ผู้ป่วยจะรู้ว่าการสวดมนต์จะทำสมาธิและทำสมาธิภาวนาเป็นการรักษาบำรุงใจให้เข้มแข็ง แต่ก็อาจรู้แบบผิวเผิน ควรปฏิบัติแบบจริงจังและไม่หาข้ออ้างผัดวันประกันพรุ่ง การเป็นผู้ป่วยที่น่ารักตามคำชี้แนะของหมอยา คือหมอที่รักษาทางสรีระร่างกาย และทำตามคำชี้แนะของหมอญาณคือ คือหมอที่หมอผู้ให้ความรู้ในการรักษาทางใจ ผู้ป่วยจะได้รางวัลคือหายป่วย หรือแม้ยังไม่หายขาดแต่ก็ไม่เบื่อหน่ายในในความทรมาน กลับได้รับความสงบกายสงบใจใจนิ่งได้กายนิ่งดี แม้นต้องวายชีวีเพราะป่วยหนัก ด้วยเวรกรรม เกินเยียวยาก็ยังได้ตายแบบไปดี มีสติในการจากลาถือว่าชนะในชิงภพไปสู่สุคติภพได้ง่ายจริง ขอให้ท่านทุกท่านหายเจ็บ หายไข้ หายป่วย หายทุกข์ หายหลง ในความยึดมั่นในสรรพสิ่งว่าเป็นของกู นี่คือนะครับนะ คัดจากหนังสือพุทธฤทธิ์พิชิตโรคนะครับ ดังนั้นนะครับนะผมก็จะนำสวดนะครับนะโภชนังคปริตนะครับ ด้วยภาษาบาลีนะครับนะแล้วก็ผมจะแปลให้ฟังว่ามีคำแปลว่าอย่างไรนะครับมาร่วมสวดกับผมเลยนะครับนะเพื่อสร้างกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะให้ชนะโลกได้นะครับ โภชนัง โภชนังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติ ปัสสถิงปัสสธิ โภชนังคาจะเตถาปเร สมาธุเปกขะ โภชนังคา สัตเตเตสัพพ ทัสนีทัสสินา มุสินาสัมมะ ทักขาตา ภาวิตาพหุรีกตา สังวัตติ พระพิญญายะ นิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา เอกัสมิง สมเยนาโถ โมคครานันจะกัสสปัง ศิลาเนทุกขิเตทิสวา โภชนังเค สัตตเทสยิ เตจะ ตังอภินันทิตวา โรคามุจจิงสุ ตังคเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกทาธัมมราชาปิ เครัน เยนาภิ ปีริโต จุนทัตเรเถนะ ตันเยวะพนาเตพนาเปตวานะ ทาสรังทะรัง สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหา วุฒาสิฐานโส เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะพาอาพาธา ตินนัม ตินนันนัมปิมเหสินัง มัคคาหะตะกิเลสาวะ ปัตตานุปติธัมมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุโสทิ เตโหตุสัมพทา อันนี้คือคำสวดนะครับนะ โภชนังคปริต นะครับซึ่งเป็นภาษาบาลี นะครับผมก็จะแปล นะให้ท่าน ได้ฟังว่า แปลว่าอย่างไรนะครับ โภชนังเจ็ดประการคือ สติ สัมโพ สัมโพชฌงค์นะครับ ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์เหล่านี้ อันพระมุนี เจ้าผู้เห็นธรรม ทั้งสิ้นตรัสไว้ชอบแล้ว อันบุคคล มาเจริญใน มาเจริญธรรมให้ มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อนิพพานและเพื่อตรัสรู้ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี แก่ท่าน ทุกเมื่อ สมัยหนึ่ง พระ โลกนาถเจ้าทอดพระเนตร พระมหาโมคคัลลานะ และพระมหากัสสปะอาพาธ ได้รับทุกขเวทนา แล้วทรงแสดง โพชฌงค์ เจ็ดประการ ท่านทั้งสองชื่นชมภาษิตนั้น หายโรคในขณะนั้น ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี แก่ท่านทุกเมื่อ ครั้งหนึ่ง แม้น พระธรรมราชาอันความประชวรเบียดเบียน แล้ว รับสั่งให้ พระจุนทเสระแสดงโพชฌงค์ นั้นได้โดยเอื้อเฟื้อ ก็ทรงบันเทิง พระ หฤทัยหายประชวรโดยพลัน ด้วยคำตัดนี้ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดี จงมีแก่ทุกท่าน ก็อาพาธ ทั้งหลายนั้น พระมหาฤาษีทั้งสามองค์ ละได้แล้ว ถึงความ ไม่บังเกิดเป็นธรรมดา ดุจกิเลส อันมักกำจัดแล้วด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ นี่คือคำแปลนะครับนะของโพชฌงค์ นะครับนะ อ่าเขาเรียกว่าโภชนังคปริต นะครับ ซึ่งจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับนะ ที่มีความหวาดระแวงที่มีความ วิตกกังวล ก็จะทำให้นั่นจิตใจ ของท่าน นะครับแข็งแรงขึ้น นะครับนะไม่วิตกกังวล เมื่อจิตใจแข็งแรง นะครับนะภูมิต้านทานของท่าน ก็จะ แข็งแรงได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นผมจึงนำ นะครับนะ โภชนังคปริต นะครับ มาให้ท่าน นะครับได้นำไปสวด นะครับท่านจะหาได้ที่ไหนครับนะก็มีตามหนังสือร้านต่างๆนะครับว่า ในเรื่องของ โภชนังคปริตนั้น มีอยู่ตรงไหนหรือท่านมีอยู่แล้วนะครับนะก็ขอให้ท่านได้สวดเป็นประจำ นะครับทุกๆวัน ท่านก็จะได้ นะครับเรียกว่าสร้างขวัญกำลังใจของท่านได้ดีขึ้น ในเมื่อขวัญกำลังใจของท่านดีขึ้น นะครับภูมิต้านทานของท่านก็ดีขึ้นด้วย นะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นผลดีเกี่ยวกับการสวด นะครับ ที่ผมได้แปลให้ท่านได้รับสู้ได้รับรู้ว่ามันมีผลอย่างไร นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่งมงาย นะครับขวัญกำลังใจนี่มันเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับเราต้อง พัฒนาปรับปรุงตัวเองนะครับให้ดีขึ้น ในเมื่อเราพัฒนาปรับปรุงจิตใจของเราดีขึ้น นะครับภูมิต้านทานก็จะ มีขึ้นมาทันที นะครับเมื่อภูมิต้านทานของเราดีขึ้น มันก็ ต้านทานโรคภัยไข้เจ็บของเราได้ ส่วนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นส่วนมากก็ได้ถ้าใครมีจิตใจเข้มแข็ง นะครับไม่หวั่นวิตกไม่กลัวโรคแต่ก็ต้อง นะครับป้องกันด้วยนะครับใส่แมสใส่อะไรนะครับป้องกันตามแพทย์สั่ง อันนี้ก็อย่าละเว้น มันก็จะช่วยให้ท่านได้ นะครับนะพบกับ ปราศจากโรค นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องนำเสนอเพื่อที่จะให้ความรู้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ เพราะว่า เมื่อโรคระบาดแล้วนั้นเรามักจะวิตกกังวลตกใจตื่นตระหนกนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นไม่เป็นผลดีกับท่านทุกๆคนเลยนะครับนะเมื่อท่านได้ดูคลิปของผม นะครับ ก็พิจารณาดู ว่า มันใช้ได้หรือไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าใช้ได้ ทุกๆคนนั้น จะต้องมีขวัญกำลังใจที่ดี นะครับนะที่จะเกิดพลังขึ้นมานะครับต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บเห็นไหมครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นท่านอาจจะมองข้าม นะครับนะท่านที่ดูคลิปผมอยู่ทดสอบเลยครับการสวดมนต์นั้นก็คือสร้างสมาธิ ให้จิตใจเราเข้มแข็ง นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผม ก็จะขอทิ้งท้ายไว้ว่านะครับนะ คนเรานั้น นะ จะยากดีมีจนหรือจะ สร้างให้ท่านเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ มีความรู้เป็นคนที่ทันคนเป็นคนที่ อยู่ในบนโลกนะอย่างมีความสุขเขาเรียกว่าโลกิยะนะครับโลกที่เรายังมีกิเลสอยู่อยากได้มีความอย่างมีความสุขได้ก็เพราะตัวท่านเอง ท่านต้องฝึก นะครับฝึกเรื่องนิสัยที่ไม่ดี นะครับนะ ละเว้นสิ่งนิสัยที่ไม่ดีแล้วนำนิสัยที่ดีๆเกิดขึ้นที่ผมได้นำเสนอในเรื่องของคลิปต่างๆไปนั้น เป็นสิ่งที่สุดยอดมาก นะครับเพราะว่าบางคนบางท่านอาจจะ หลงผิด นะครับสับสน ไม่รู้ว่าจะ ตั้งต้นตั้งตัวเองได้อย่างไร นะครับสับสนไปหมด หาหลักพึ่งไม่ได้ นะครับเพราะยังไงครับเพราะต่างคนต่างไม่รู้ไงครับ ตรงนี้ผมถึงย้ำตลอด ที่เขา ประสบความสำเร็จที่เขาได้ พบกับ ความร่ำรวยอยู่ดีมีสุขได้เพราะเขาปรับปรุงตัวเองบังคับตัวเองควบคุมตัวเองนะครับนะ ให้ไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการได้ นะครับนี่คือเคล็ดลับในเรื่องของการต่อสู้ เพื่อความสำเร็จนะครับ ที่จะมุ่งไปสู่ความร่ำรวยแต่มันเป็นสุดยอดของพุทธศาสนาไหม นะพุทธเจ้าบอกว่ายังครับพุทธศาสนาสุดยอดที่จริงๆนั่นก็คือในเรื่องของนิพพานนะครับไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเนี่ยเราเรียกว่าดับเชื้อกิเลสโลภโกรธหลงสามตัวง่ายๆนะครับถ้าใครดับได้ นะ คนนั้นแหละคือถึงนิพพานนะครับไม่ต้องกลับมาเกิดอีก นะ ท่านหลวงตามหาบัวบอกว่าเป็นอะไรครับก็ต้องเป็นธรรมธาตุ เพราะคนเราสิ้นแล้วนี่ครับไม่หวังอะไรแล้วหมดแล้วนะ แต่คนเราที่ มีโลภโกรธหลงอยู่ก็พยายามนะครับละโลภโกรธหลงให้น้อยลงให้น้อยลงให้น้อยลงเรื่อยๆท่านก็จะถึงนิพพานเองครับขอบคุณครับวันนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้ว่าการชนะอื่นหมื่นแสน ไม่เท่ากับการชนะใจตัวเองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ